เดียวเท่านั้น วันนี้ฉันพร้อมให้เธอฟัง คำว่ารักเธอ ไม่รู้ว่าต้องคบกันไปกี่ปี ต้องมีเรื่องราวดีๆมากมายเท่าไหร่ ถึงจะควรพูดมันออกไปคำสั้นๆคำเดียวนี้ ไม่รู้ว่าเธอนั้นรออยู่ไหม หรือจะปล่อยไปให้เป็นอย่างนี้ อาจจะ พูดไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกแต่จะบอกให้เธอได้ฟังเบื้องหลัง ทุกๆอย่างที่เก็บอยู่ในหัวใจ สิ่งที่ฉันนั้นรู้สึกลึกถึงข้างในรวมได้เป็นความหมายคำเดียวเท่านั้น วันนี้ฉันพร้อมให้เธอฟัง คำว่ารักเธอ คำว่ารักเธอ
หนึ่งเพลงของพี่ๆวง ABNormal นะครับกับพูดไม่ค่อยถูกนะครับ ตอนนี้พวกพี่ๆมาอยู่กับเราเรียบร้อยแล้วที่นี่นะครับ แนะนำตัวกันนิดนึง
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีคัรับ
บ
ผม
ผมสวัสดีครับผมเก่งครับเล่นเบสครับ
แล้วพี่ที่กำลังทานขนมอยู่
สวัสดีครับผมโอ่งครับ
ครับกวางครับผม
ครับผม สวัสดีพวกพี่ๆด้วยนะครับวันนี้มากันแบบครบวงกันเลยทีเดียว
สวัสดีครับ
ครับ
แล้ววันนี้พี่ๆจะไปไหนกันเนี่ยมาถึงได้มาแวะหาเราที่นี่ครับ
วันนี้เราจะมีคอนเสิร์ตกันนะครับผมที่
อำเภอพระพุทธบาท
อำเภอพุทธบาทครับผม
รู้จักพระพุทธบาทหรือเปล่า
รู้จักครับ เคยมาครับ
เคยมาครับ
วันนี้จะไปเล่นคอนเสิร์ตที่พระพุทธบาทตอนกี่โมงครับพี่
แถวๆ 4 ทุ่ม
น่าจะประมาณ3 ทุ่มถึง4 ทุ่มประมาณคร่าวๆนะครับเป็นงาน
ปกตินี่มาสระบุรีกันบ่อยไหมฮะ
จริงๆก็มาได้มีมาเรื่อยๆนะมาเรื่อยๆครับผม
ก็มานะ มาเรื่อยๆนะครับ ครับก็ใกล้มาก
เป็นเกียรติอย่างมากทีเดียวที่แวะมาหาเราที่นี่นะครับ
โอ้ขอบคุณมาก
ยินดีครับยินดีที่มาครับ
เคยตักบาตรดอกไม้กันไหม
อันเนี้ยยังไม่เคยครับ
ตักบาตรดอกไม้ประเพณีตักบาตรดอกไม้
ตักบาตรธรรมดายังไม่ค่อยเลยครับ
<laughs>
วันนี้จะ
โอ้
ได้รู้ครับว่าเป็นยังไงครับตักบาตรดอกไม้ไม่เคยเหมือนกัน
ต้องลองสักครั้งนะ อันนี้หมดหรือยังตักบาตรดอกไม้
เดี๋ยววันนี้วันสุดท้าย
วันสุดท้ายแล้วไม่ทันแล้วพี่
อ้าวไม่
อ๋อต้องไม่ทันแล้วครับบ่ายสามเหรอครับ
ไม่ทันอยู่ดี
บ่ายสามก็ไม่ทันอีก
สรุป <laughs> สรุปไม่ได้ตักเหมือนเดิม
เป็นยังไงอะครับอยากรู้
ก็เป็นเหมือนแบบ เราใช้ดอกไม้ในการตักบาตรแทนแบบว่าข้าวสารอาหารแห้งหรือการใช้ดอกไม้ดอกข้าวพรรษาช่วงนี้ดอกข้าวพรรษากำลังจะออกอะไรอย่างงี้
อาหาร อืม ครับผม
อืม
คือต้องอยากให้พวกพี่ๆลองจริงเพราะว่าแพนเค้กเขมนิจของเราก็ไปมาแล้วเนาะ
อืม
อืม
เหมาะกับพวกเรามากเลย
ต้องไปใส่บาตรคู่กับแพนเค้กนะพี่
ครับผม
อืมครับ
เอาล่ะมาพูดถึงเกี่ยวกับซิงเกิลกันหน่อยดีกว่ามีพูดไม่ค่อยเก่งแล้วพูดไม่ค่อยถูกแล้วซิงเกิลต่อไปพี่จะพูดไม่ค่อยอะไรดีครับ
ครับผม
คืออะไร
เอาเริ่มที่พี่โอ่ง
อะไรครับ
พูดอะไรดีอะ
เนี่ยพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วเนี่ย
ซิงเกิลพูดไม่ค่อยถูกแล้วไง พูดไม่ค่อยเก่งละจะพูดว่าอะไรดี
พูดอะไรดีอ่ะ
พูดไม่ค่อยอะไรดี
พูดนั่นน่ะดีนะ อึ้งเลยตอบไม่ถูกเลย
<laughs> พี่ไม่ตอบสนองผมเลยอ่ะ
พูดไม่ถูกเลยไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับอืม
ก็พูดถึง feedback ของเพลงนี้กันบ้างดีกว่าพี่พูดไม่ค่อยถูกเนี่ย feedback เป็นไงบ้างฮะ
ครับก็ feedback เราปกติเราจะเช็คจาก 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือดูจากว่ายอดวิวบน
ครับ
YouTube เท่าไหร่แล้วนะฮะ
อือฮึ
ใช่
ก็สำหรับเพลงพูดไม่ค่อยถูกเนี่ยในระยะเวลาประมาณ
อืม
1 เดือนหน่อยๆนะครับผมก็เท่าไหร่10 ล้านแล้วใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
อืม
ทะลุ10 ล้านไปแล้วครับ
ว้าว
อืม
ผมก็ถือว่า feedback เป็น feedback ที่เกินกว่าที่เราคาดไว้นะครับผมแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่เราจะเช็ค feedback ก็คือตอนที่เราไปเล่นคอนเสิร์ตแล้ว
ใช่ใช่
ใช่
คนดูร้องได้หรือยัง
อือฮึ
ครับ
ก็ร้องกันได้แทบจะทุกจังหวัดแล้วครับผมตอนนี้ก็ถือว่าดีใจมากครับผม
ครับผม เดี๋ยววันนี้มาเช็คที่สระบุรีดู
ครับ
ตอนนี้ชาร์ตของเราติดอยู่ในอันดับที่1นะฮะกับสระบุรี
ใช่
Top 40 นะครับ
โอ
ครับขอบคุณมากครับ
้
มีอะไรอยากจะฝากบอกแฟนๆไหมฮะ
ก็ต้องขอบคุณนะครับเพื่อนๆชาวสระบุรีนะครับที่ให้การต้อนรับการกลับมาของพวกเราได้อลังการขนาดนี้นะครับผมทำให้เพลงของพวกเราตั้งหลายเพลงนะได้ขึ้นอันดับหนึ่งนะครับผมรวมถึงเพลงล่าสุดเพลงพูดไม่ค่อยถูกด้วยนะ
ครับผม ใช่ใช่
ครับผม
ฮะก็ ต้องขอบคุณจริงๆครับผมแล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักนึงเนี่ยเราจะได้เอาอัลบั้มเต็มมาให้ฟังกันแล้ว
อือ
ก็
ใช่ครับ
ฮึ
หวังว่าจะทำให้เพลงในอัลบั้มเต็มของเราขึ้นมาอันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผมฝากไว้ล่วงหน้าด้วยเลยแล้วกันครับ
ใช่
อัลบั้มเต็มนี่นานไหมฮะกว่าจะออกมาให้เราได้ฟังกันแบบเต็มๆอัลบั้ม
น่าจะแถวๆตุลาครับ
เดือนตุลา
ครับ
สำหรับแฟนคลับก็ต้องอดใจรอกันนิดนึง
ครับผม
ขยัน
แล้วก็
ตุลา
พูดถึงเกี่ยวกับ ซิงเกิลต่อไปดีกว่าซิงเกิลต่อไปเนี่ยมีความคาดการณ์ว่ามันน่าจะเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับผมสำหรับซิงเกิลต่อไปน่าจะเป็นเพลงเร็วแล้วนะครับซึ่งเพลงเร็วเพลงนี้จริงๆเราเลือกไว้ประมาณหนึ่งแล้วแหละคือเพลงเร็วเพลงนี้จะเป็นเพลงที่มีศิลปินรุ่นใหญ่มา featuring ด้วย
อืม
ซึ่งต้อง
อันนี้พอจะเปิดเผยได้ไหม
ไม่ได้ครับ
นะ
รอดูรอดู
ต้องเซอร์ไพรส์
อดทน
อีกนิดนึง
ต้องเซอร์ไพรส์นะฮะ
ครับ
ซิงเกิลตัวนี้จะได้เจอหรือได้พบกันเมื่อไหร่อะ
ครับ ตุลาครับออก
ตุลา
น่าจะ
พร้อมอัลบั้ม
เหมือนกัน
ต้นตุลาครับ
เลยครับผม
อัลบั้มครับ
พร้อมอัลบั้มเต็มเลย
พร้อมอัลบั้มเต็มครับผม
ครับ
นะฮะ
รออีกแป๊บหนึ่ง
ก็สำหรับตอนนี้เนี่ยพี่ๆทัวร์คอนเสิร์ตกันเยอะไหม
เยอะมากครับ
เยอะมากครับ
เหนื่อยไหมฮะเห็นเมื่อประมาณสักเมื่อประมาณตอนเช้าๆตอนสายๆเห็นพี่โพสต์อยู่ว่ากลับมาจากภูเก็ตอันนี้พี่ไปทำอะไรมาครับ
ครับ ไปแข่งรถมาครับผม
อืม ครับผม
พูดถึงการแข่งรถหน่อย
ครับ
หลายๆคนก็ชอบพี่มากเลยเวลาพี่ใส่ชุดนักแข่งแล้วรู้สึกเท่อะ
ครับ
ครับผม
ไม่เห็นเท่เลย <laughs> ชุดออกจะบวมขนาดนั้น ครับ
ทำไมพี่ถึงชอบในการแข่งรถหรือว่ารักความเร็วพวกนี้ฮะ
ครับ คือชอบเรื่องรถก่อนครับเริ่มแรกคือชอบเรื่องรถก่อนแล้วก็เริ่มศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเครื่องยนต์ว่าซ่อมรถคือซ่อมรถเองแล้วตอนนั้นก็
อืม
เริ่มมีได้เข้าไปขับใน track บ้างอะไรเงี้ยก็จะเริ่มรู้สึกติดกับมอเตอร์สปอร์ตละเริ่มแบบอยากจะเป็นนักแข่งแล้วก็บังเอิญว่ามีเพื่อนในทีมโตโยต้าคือนาตาลีนะครับผมคือชักชวนเข้าไปในทีมก็เลยตัดสินใจเข้าไปร่วมทีมด้วยแล้วก็เลยได้เป็นนักแข่งสมใจตอนนี้ครับ
อืม
อ
อืมื
ม
พี่โอ่งกับพี่เก่งครับเงียบตลอดเลยมีส่วนช่วยอะไรในอัลบั้มนี้บ้าง
โอเคครับส่วนช่วงในอัลบั้มครับพี่เก่ง
ก็ที่วงเป็นโปรดิวเซอร์กันเองนะครับดูแลทั้งภาคด้านดนตรีแล้วก็การ
อือหือ
ครับ
ทำเพลงครับแล้วก็ ดู
แต่งเองด้วยเหรอครับ
แต่งดนตรีทำเองครับผมจะมีแค่คุณฟองเบียร์นะครับมาช่วยดูแลทางเรื่องเนื้อของอัลบั้มนี้เท่านั้นเองครับ
อืมน่าสนใจน่าสนใจมาก เอาล่ะยังไงฝากผลงานกันหน่อยดีกว่าเกี่ยวกับซิงเกิลพูดไม่ค่อยถูก
ครับผมก็ฝากซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะครับเพลงพูดไม่ค่อยถูกนะครับผมรวมถึง4เพลงก่อนหน้านี้ที่ปล่อยให้ฟังไปแล้วนะครับ
โอเคครับ ครับ
อือหือ
ผมเพลง หมื่นไมล์เพลงเขาที่เพิ่งเจอกับเธอที่มาก่อนเพลงจะอยู่ตรงนี้จนวันสุดท้ายแล้วก็เพลงอยากเป็นคนนั้นนะครับ
เดินไม้
ครับผม
ผมแล้วก็ ยังไงเนี่ยดาวน์โหลดเพลงของพวกเราได้ทุกเพลงเลยนะครับย้อนกลับไปถึงอัลบั้มแรกๆด้วยนะฮะดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน 1 2 3 4 9 9 9 โทรออกและทาง
อือหือ
iTunes นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ทัวร์คอนเสิร์ตเยอะมากอย่างที่บอกนะครับผมยังไงก็
ครับ
แวะเวียนไปที่ไหนยังไงอยากให้ออกมาดูกันมาดูพวกเราแสดงสดกันนะครับผมเพราะชุดนี้เรามีของเล่นใหม่ๆมาอยู่บนเวที
ใช่ใช่
อือหือ
ด้วยมี การแสดงแบบใหม่ๆที่อาจจะยังไม่เคยเห็นที่ไหนนะครับผมยังไงอยากให้มาดูกันติดตาม
ครับ
คิวคอนเสิร์ตพวกเรานะครับได้ที่ facebook.com/abnormalrockband ครับผมแล้วก็นอกจากนั้นติดตาม Instagram ของเราด้วยแล้วกันนะครับของกวางนะครับกวาง
ครับผม
AB ครับ KWANGAB ครับ
ของผมนะครับโอ่งนะครับ
ครับ
VIZART ครับ
ครับของผมเก่งนะครับ KENG AB Normal นะครับก็มีของวงด้วยนะครับ AB Normal Band ครับ
อือหือ
ครับผม
ก็ยังไงก็คุณผู้ฟังสามารถติดตามได้นะครับกับช่องทางต่างๆที่พวกพี่ๆ ABNormal เขามีแล้วกันนะยังไงก็ไปติดตามความเคลื่อนไหวข่าวสารของพวกพี่ๆกันได้นะฮะ
ครับผมครับผม
ครับ
ก็มีอะไรอยากฝากเพิ่มเติมสำหรับคุณผู้ฟังไหมฮะ
ก็วันนี้นะครับเพื่อนๆชาวสระบุรีถ้าว่างก็ออกมาสนุกกับพวกเรานะครับ
ใช่ครับ
อือฮึ
ที่งานตักบาตรดอกไม้นะครับที่อำเภอพุทธบาทครับผม
ตามบาดอกไม้ครับ ครับมาร่วมสนุกกันครับไม่ได้เจอกันนานแล้วครับเพื่อนๆชาวสระบุรีมาสนุกกันครับวันนี้
ใช่ครับผม
สำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้นี่มีอะไรพิเศษบ้างไหมฮะ
ก็จริงๆเราก็จะมีการเตรียมสคริปต์นะครับสำหรับทุกจังหวัดนะครับ
อือฮึ
รับรองว่าวันนี้น่าจะสนุกครับผม
ครับผม มีเพลงฮิตแน่นอนครับเรา
ก็
ครับ
เตรียมเพลงเก่าๆที่เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ฟังกันนานแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนมาบอกว่า รำลึก
อืม
บรรยากาศเก่าๆแล้วก็เพลงเก่าๆของพวกเรามาลองฟังกันดูว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่าฮะ
ABNormal ปี 2013 ครับผม
เอาล่ะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพวกพี่ๆวง ABNormal มากวันนี้รีบไหมฮะเนี่ย วันนี้จะต้องรีบไปแสดงคอนเสิร์ตไหมฮะ
วันนี้ก็
ต้องไปซ้อม
คือเดี๋ยวต้องไป sound check
ต้องไป sound check ครับผม
ต้องไป sound check กันก่อนนะครับเอาล่ะยังไงก็ฝากทิ้งท้ายไว้หน่อยดีกว่ากับ แฟนๆชาว Cheeze ที่กำลังติดตาม ABNormal อยู่ตอนนี้ครับ
ครับก็ยังไงขอให้ติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับผมแล้วก็ ติดตามอัลบั้มใหม่ของพวกเราด้วยแล้วกันนะครับผมรับรองในอัลบั้มเนี่ยอัลบั้มใหม่ของเรามี เซอร์ไพรส์มาให้ฟังมีมาให้ดูกันเยอะมากนะครับผมแล้วก็มีทั้งศิลปินหลายๆแนวทั้งรุ่นน้องทั้งรุ่นพี่ที่มาช่วยเราทั้งเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลังนะครับผมยังไงก็รับรองว่าอัลบั้มนี้เต็มที่แน่นอนครับผมรออีกนิดเดียวเท่านั้นจะได้ฟังกันแล้วครับ
ครับผมยังไงขอบคุณพวกพี่ๆมากนะครับถ้าเกิดว่าแวะมาสระบุรีอีกก็
ยินดีครับ
แวะเข้ามาหาเราอีกหรือว่าอยากจะให้เราไปพาไปเที่ยวที่ไหนก็
ได้เลยครับ
บอกได้นะ
ยินดีครับ
ครับ
จังหวัดสระบุรีมีที่เที่ยวเยอะมาก
ครับ
โอเค
เจ๋งจริงๆยังไงขอบคุณพวกพี่ๆวง
ได้ครับ
ABNormal มากนะครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณครับครับ
ครับ ก่อนอื่นก่อนที่พี่จะไปช่วยพูดส่งเข้าเพลงพูดไม่ค่อยถูกกันหน่อยดีกว่า
ได้เลยครับ
ครับผมซิงเกิลใหม่ล่าสุดจาก ABNormal นะครับผมเพลงนี้ พูดไม่ค่อยถูกครับ
Oh yeah.